แดงนะคะ จากรายการแฉกระจายค่ะ วันนี้เนี่ยไม่ต้องไปแฉอื่นไกลแล้วค่ะ
ภาษาอีสาน
ฮะ
ภาษาอีสานสิยะ
จริงค่ะ <laughs> ฉันสิไปรู้ได้ยังไงค่ะ ฉันบอกภาษาไทยก็ได้ ภาษาอีสานก็ได้ ที่บอกให้นะคะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้บ่ได้มาเว้าหยังนะคะ มาเว้าเรื่องบักอัปปีนะคะ บักนายกอัปปีนะคะ บักนายกบ่ยอมเกณฑ์ทหารค่ะ เอา ตอนนี้มันก็มีหลายฝ่ายนี่ บ่ว่าสิเป็นบักสิริโชค บักเทพไท บักอันอิหยังเกาะ บักชวานนท์นะคะ มันบอกว่ามันสิฟ้องผู้ใดที่ว่าดูถูกบักอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่นะคะ มันสิฟ้องเบิดนะคะ เชิญนะคะ กูเชิญให้ขนโคตรพ่อโคตรแม่มาฟ้องกูโลด บ่ได้สนอกสนใจหรอกค่ะ อู้ ตายแล้วนะคะท่านผู้ชมขานะคะ เกิดมานะคะ ในโลกนี้เพิ่งจะเห็นนี่แหละค่ะ นายกดีต้องหนีทหารนะคะ ท่านผู้ชมขา ไปสืบมาเด้อค่ะว่าเหตุการณ์แบบนี้นะคะ มันเกิดตั้งแต่ปี พ.ศ. 2529 ค่ะ ผู้ใดมันเป็นนายกอยู่ตอนนั้นนะคะ ให้ไปสืบทราบเบิ่งก่อน บักปอบนี่ใกล้ๆ สิตายละค่ะ บักห่าเฒ่านี่ บักห่าตำตับตำไต ไร้ไส้ไร้เสียไร้พุงมันนี่ จะปานใดมันจังสิตายนะคะ จะมันอายุยืนเนาะ บักผีปอบตำไส้มันนี่ อมของหลวงแล้วบ่รู้จักตายจักเทื่อ แม่มันซอยลูกน้องมันขนาดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสืบสวนต่อไปในอีห่านี่นะ ก็มันก็สิติดล่างแหไปนำ จักว่าอีหรือว่าบักล่ะค่ะ หมู่กันอีหมวกแดงนั่นล่ะค่ะ นั่นก็เป็นพวกเดียวกัน เพศเดียวกันนะคะ ขี้ข้าสันดานหมาสาดซัว มันเป็นทหารได้จังไดก็บ่รู้ค่ะ แม้ว่านายกเป็นคนดีนั่น ดีพ่อให้แม่ไหนดี มึงหนีทหารดีบักอภิสิทธิ์ มึงมาฟ้องกูโลดเด้อนะคะ เอกสารนี่มึงใส่ปลอมๆ บักขี้ข้าบักสันดานหมา กูบ่ย้านมึงดอกนะคะ กูบ่ย้านมึงค่ะ กูสิประกันโตออกมาต่อสู้กับมึงค่ะ ประเทศไทยนี่มันบ่มีความเป็นธรรมดอกค่ะ บ่เคยคิด บ่เคยคิดจักเทื่อค่ะ ว่าคนที่เป็นนายกมันสิหนีทหาร ที่มันสาดซัวเนาะค่ะ บักห่ากินตับมึง มึงมาเอาสิ้นแม่กูไปใส่โลดนะคะ มึงมาเอาเสื้อยกทรงกูไปใส่โลด มื้อเช้ากูมอบไปให้มึงแล้วตัว บักหน้าโตเมียนะ กูบ่อยากด่ามึงสิล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ สัตว์มันยังดีกว่ามันนะคะ สัตว์น่ะมันยังมีจิตสำนึกค่ะ มันยังแยกตัวผู้ตัวเมียนะคะ หมากระเทยดิฉันบ่เคยเห็นหรอกค่ะ ดิฉันเคยเห็นแต่คนเป็นกระเทยนะคะ อีมดแดงนะคะ โอ๊ย บอกมาแล้วมันสูนค่ะท่านผู้ชมค่ะ มึงมาฟ้องโลดเด้อ